เพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมกันอยู่หรือเปล่า วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ เพจพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน เติมถูกเติมไว เติมได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ เติมเกม LOL WildRift ง่ายแสนง่ายเพียงใช้ Riot ไอ ดี เท่านั้น ใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกด้วย เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ โอเคครับผมกาสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้ก็จะมาเล่นตัวของ Varus skin ใหม่นะครับผมไม่เฮียจริงไปก่อนเลยหนึ่งทีนะไม่พูดเปิดคลิปก่อนเลยครับผมก็เป็น Varus carry นะโหกว่าจะได้เล่นในตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่ jungle เนี่ยก็ค่อนข้างยากมากๆนะครับโอเคก็ช่วยแรกก็ตี creep ไปก่อนนะ Varus เนี่ยเป็นตัวละครที่กดเลนเก่งนะครับจาก skill ที่เขามีระยะค่อนข้างกว้างนะครับผมแบบนี้นะจินจะตายแล้วนิดเดียวครับผมโอเคแต่ว่าฝั่งเราโดน first blood ไปแล้วนะตัวของโซอี้โอเคเราเทสจะตายแบบนี้โดนเอ็กซอร์ครับผมวิแต่ผมไหวนะผมนี่ครับใครจินฟรีครับใครจินไปใครไปมาดิมามาดิต้นเกมจินรี damage ได้ไม่เร็วครับผมนี่ไหวนะไหวนะมาดิเอาต่อครับเอาต่อเทสกลับมาเพื่อนกลับมาอืม ยังไงยังไงอู้นามีเขาจะเอาผมว่าเออแฟดลบแฟดลบอือหือ โอ้โหว่าว่าจะบอกนะนามี double kill ไปเนี่ยเฮ้ยนามี double kill เนี่ยชิปหายละโอ้โห support เขาเอาเรื่องว่ะ ครับผมฟาร์ม creep ต่อครับแต่ว่าเลนฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหมือนเขาจะนัวมากเลยนะเทสเราก็กะจะหาจังหวะเปิดอย่างเดียวเลยแล้วเกี่ยวโดนจินไงโอเคฟรีครับผมฟรีช็อตนี้ฟรีจินต้องไม่รอดครับผมไม่ Piercing Arrow สาม stack ครับผมตัวของนามิครับผมมานี่ไหวนะไหวนะโอ้แต่ minion ตีแรงว่ะไหวนะไหวนะไหวนะอือหืออือหือตายไหมโอเคแล้วผมโดน creep ตีตายทั้งนั้นนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับช็อตนี้ผมได้ double kill นะสวยอยู่สวยอยู่โอ้ยเดือดเกินเอาเข้าสู่สมรภูมินะอือหือ skill อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเยอะแยะไปหมดทั้งระเบิดทั้งน้ำนะโอเคแต่เพื่อนเราก็บวกนัวเหมือนกันนะแต่ว่าฝั่งเราก็นัวเหมือนกันครับผมแล้วตัวของเทสดึงโดนรถถังไปนะเมื่อกี้ผมตีไม่ตายนะโอเคเดี๋ยวครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วจินจินแหลมมาแบบนี้โดนเทสฆ่าตายไปอีกแล้วครับผมโหเดือดเกินครับฝั่งตรงข้ามนี่ก็จ้องจะบวกอย่างเดียวเลยนะนี่ Piercing Arrow ไปไม่โดนครับผมแหม และจังหวะนี้ครับมังกรจะเกิดนะมาเตรียมตัวโซนพื้นที่ครับผมรอ jungle เรานะโอ้โหแล้วฝั่งตรงข้ามมาก่อนแล้วไทเดอร์แมร์ครับผมโอ้โหไทเดอร์เวฟก็มาไทเดอร์แมร์ก็มาเต็มไปหมดมั่วตัวไปหมดครับเราล็อกตัวของนามินะได้ไหมได้ไหมนี่ไงยิง Piercing Arrow ไปตัวแตกไปครับผมตัวของนามิแต่ว่า mana หมดนะครับรอแป๊บนึงนะเพื่อนโอเคแต่ว่า jungle เราอยู่ไหนเอ่ยตัวของโซอี้พยายามจะไปไล่ตัวของไทเดอร์แมร์ครับผมแต่ว่าตัวของมอร์กาน่าเก็บตัวของรีฟไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมังกรน้ำแข็งตัวนี้ยังอยู่ครับเดี๋ยวเปิดรอเลยแล้วกันนะเก็บ Honey Fruit ตรงนี้นะครับผมเก็บ mana นะโอเคดูซิว่าจะมีใครมาไหมเพื่อนเรากำลังมาแล้วครับผมส่วนตัวของจีนไม่น่าจะเดินมาเช็คนะเพราะคิดว่าตัวเองมาก็ทำอะไรไม่ได้แต่โดนฆ่าตายนะวิแต่เขาเดินมาว่ะยังไงนะถ้าเดินมาก็เจอเรานะมาดิมามาดินาปะล่ะนี่ครับ carry ครับศึกดวลหนึ่งหนึ่งครับผมยังไงยังไงโผไว้หนึ่งทีอือหือครึ่งหลอดครับผม Piercing Arrow แรงมากนะก็ตอนนี้เป็นเล่นเป็นสายไฮบริดนะครับ ครับผมตีป้อมครับผมได้ Mimic มาได้ทั้งมังกรได้ทั้ง Rift แบบนี้คุ้มเลยครับผมปั๊มครับผมปั๊มเพจป้อมนะโอเคแล้วตัวของเทสเราเหมือนจะเปิดประเด็นอีกแล้วครับผมอือหือแต่โดนฟองน้ำนะตัวของนามิครับผมล่วงไปแล้วแต่ตัวของเซตมาเดนมาผมแบบนี้ไม่รอดครับตัวของเทสครับผมโอ้โหฝั่งตรงข้ามมาถึงสี่ตัวโดนจริงการติไปครับผมตัวของเทสพยายามยื้ออยู่แต่ตัวของโซอี้ไม่เดินมาช่วยนะโซอี้ทำอะไรอยู่ครับผม ครับจังหวะนี้ไปทางด้านเลนกลางนะครับผมโอ้แล้วเซตเดินมาแบบนี้เซตเดินมาแบบนี้เหมือนเห็นวอร์ดโอ้โหแล้วเดนมาร์คใส่ผมแบบนี้ ulti ครับผมต้องถ่วงเอาไว้รถฝั่งตรงข้ามออก Quicksilver มาด้วยนะโอ้โหแบบว่าเกือบตายเลยครับผมมีวอร์ดนะยิงไปครับผมตัวของนามินะแอบซุ่มหมอต้องระวังนะครับเหมือนเซตเขาจ้องจะเล่นผมอยู่นะเกมนี้ จังหวะนี้เอาทีมนัว fight กันอีกแล้วนะกำลังเดินไปนะไม่ให้จังหวะผมฟาร์มเลยนะครับผมไม่มีอะไรเล่นด้วยนะแต่มี ulti อยู่ครับมาตัวของเซตครับ Death Mark ใส่ผมอีกแล้วครับช็อตนี้อือหือต้องกดตัวทองยื้อเอาไว้นะพอโดน damage เซตไปเยอะมากกลัวตายครับผมแต่ตัวไทดาแมครับผมนี่ไงไม่ทันได้ ulti ครับผมโดน Piercing Arrow ช็อตหน้าเข้าไปเมื่อกี้แล้วตัวของจินครับผมโดนล็อกเป้าแบบนี้ตายไหมตายครับผมเป็น double kill ไปนะช็อตนี้ได้ป้อมด้วยครับผมจังหวะนัวๆแบบนี้ครับผมนึกว่าจะมา fight ไม่ทันแล้วนะแต่พอมาปุ๊บเกมเปลี่ยนเลยนะครับผมตัวของวารัสเนี่ยเป็นตัวละครที่ damage แรงจริงนะในเรื่อง teamfight ในเรื่องของการกดเลนนะครับผมแต่เสียงเดียวคือขาตายนะต้องพยายามหา position ยืนให้ดีนะยังมาแก้ผมเกือบโดนเซตฆ่าตายหลายรอบละ มาครับผมมังกรไฟตัวนี้ดูซิว่าเราจะสามารถได้หรือไม่นะครับผมโหแล้วเจอวอร์ดแดงตรงนี้โอเคน่าจะได้อยู่ครับผมสบายหายห่วงนะเดี๋ยวเราช่วยเพื่อน Piercing Arrow burst อีกทีนึงครับไม่ไงเราได้เลยครับผมมังกรเอาออกจากวง ulti จินก่อนนะไม่อยากเสียเลือดฟรี ง้าง skill หนึ่งต่อไปเรื่อยๆครับผมไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองแบบว่าไปยิง auto ก็ได้นะตัวของอุ้ยแล้วหูไฟชัยวาน่าจะกระโดดมาขย้ำผมเฉยเลยตกใจเลยคนกำลังพูดอยู่เมื่อกี้หืมอุ้ยแล้วเขาเดินมาเขาเดินมาต่อเพื่อนไม่ตามแต่ก็ยังมาอะไรครับเนี่ยจังหวะนี้โยนเกมหรือเปล่าแต่ว่า Tidal Wave มาครับกระแทกไว้หนึ่งทีอย่าบอกนะว่าหูยนึกว่าจะรอดนะครับผมแต่ดีนะโดนสอนพระเจ้าไปนะเมื่อกี้ โอเคครับยืนกับเพื่อนไว้นะฝั่งตรงข้ามที่จ้องจะเล่นเราอย่างเดียวเลยนะไม่อยากเดินแหลมเลยนะครับผมแต่ตัวของโซอี้วิ่งไปแล้วแบบนี้เขาอยู่ทางด้านเลนกลางแต่ว่าเซต Death Mark ไปแล้วครับผมว่าอยู่ทางด้านเลนบนไม่ใช่ด้านเลนกลางเราอยู่ทางด้านเลนกลางครับผม Piercing Arrow ยิงตัวตัวของจินไปครับผมแล้วตัวของเทสเดินเข้าไปเฟยอย่างนั้นตัวของจินตายไปเลยครับโอเคแล้วตัวของชัยวนาก็ยังไม่เกิดนะตอนนี้เหลือตัวของนามิกับตัวของเซตแล้วที่ยับกอดป้อมอยู่ครับผมแต่โดนเราล้อมนะครับผมล้อมหน้าล้อมหลังแบบนี้ล็อกขาตัวของเซตไปเลยครับผมไม่ต้องให้เล่นนะพิวนักใช่ไหมโอเคแต่ตัวของมอร์กาน่าครับ double kill ไปนะแต่ตัวของเซตนะ shutdown เทสได้นะครับผมโอเคจังหวะนี้ครับผมฝั่งตรงข้ามนะไม่รู้หายไปไหนกันหมดนะมีสองตัวนะครับโอเคแต่ไทเทแมด้านล่างอยู่ครับผมแล้วนั้นนะครับเราจะตีป้อมตรงนี้ครับผมโอเคครับผมน่าจะได้นะตัวของจินมานะ minion ฝากต่อด้วยนะโอเคได้ป้อมครับผมภารกิจบรรลุลุล่วงครับแต่ว่าหูจะเอา buff แดงเอาไม่ได้นะโดนบอร์ดซอมบี้มันมาปักติดเฉย และเพื่อนเราครับนัวกันอีกแล้วนะช็อตนี้ไม่ให้เราพักเลยครับผมมาแล้วพระเอกมาแล้ว Piercing Arrow ไปโดนใครสักคนหนึ่งไหมอือหือแล้วตัวของเทนะเกี่ยวกระตุกนิดนึงครับไม่โดนตัวของชัยวนาเลยแต่ไม่เป็นไรครับฟอโต้ฟรีไปครับจังหวะนี้ยิงให้ครบสาม stack แล้วก็ skill หนึ่งแบบไม่ต้องช้านะแรงมากครับเห็นไหมแล้วก็มาลด cooldown ด้วยนะไม่ไง triple kill ไปครับผมมาครับมา quadra quadra นามิมานี่มานี่มานี่ quadra kill ครับผม pentakill อยู่ไหน pentakill อยู่ข้างล่างนะครับผมโอ้ยเนาะไม่เอาดีกว่านะเป็นตัวของไทเดอร์แมนไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่ โอเคครับผมเดี๋ยวตัวของไทเดอร์แมนน่าจะมาเนี่ยพูดปุ๊บไม่ทันขาดคำก็มาจริงครับผมเตรียมตัวปะทะครับเอายิงสาม stack แล้ว skill หนึ่งครับนี่เอาแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมี ulti อยู่นะเออเทช่วยด้วยเทช่วยด้วยโอ้ยจะตายจะตายโอเคครับผมจังหวะนี้เทสมารับสวยมากๆนะแต่ไม่ได้ pentakill นะครับผมเพราะมันนานเกินไปนะมาเดี๋ยวเปิดไฟเพื่อนนี้ครับกดตะเกียงไปอัดหน้าแบบนี้ ulti ใส่ชัยวาน่าครับผมฝั่งตรงข้าม Tidal Wave มาตัวของชัยวาน่าตัวแตกไปเลยครับผมโดนตัวของ ulti ผมจับเอาไว้นะโอเคเราเทสเราหูเข้าไม่พักเลยใจเย็นนะเพื่อนดูเพื่อนด้วยเพื่อนตามไม่ทันนะ โอเคครับผมจังหวะนี้คือเราเล่นได้นะครับผมค่อยๆใช้ skill ต่อไปเรื่อยๆนะแต่เพื่อนเราไม่มีเลือดเราถอยดีกว่าไหมโอเคแล้วตัวของโซอี้โดนล็อกอีกต้องกด skill สามมาโซนไว้ให้ครับโอเคแล้วเหมือนจะบวกกันอีกแล้วนะข้างๆเราเลยนะเราอยู่กับเชนตรงนี้ยิงไปไม่ได้ครับตัวของชัยวาน่ามาอุ้ยแล้วหูโผล่มาเต็มเลยสามตัวอะไรครับเนี่ยหืมไม่ชัยวาน่ามาโผล่หลอกล่อไงก็ไม่รู้เราโอ้โหทีตแมครับไม่พูดทั้งเพลงซัดผมยับเลยครับซัดผมยับเลยจังหวะนี้โอเคมีตัวของนามิมาคอยช่วยอีกไม่น่ารอดครับโดนทั้งเอ็กซอร์โดนสับติดคีรัวๆครับผมเพื่อนเราไปตายกันหมดครับช็อตนี้ชิปหายแล้วเหลือตัวของเทสคนเดียวครับ โอเคไฟนี้ไม่สวยเลยนะตายกันสี่ตัวเลย โอเคเราเล่นเกมรับไปนะฝั่งตรงข้ามได้บารอนไปนะเนื่องจากตายสี่ตัวกันเมื่อกี้นะครับแล้วพี่เทสเราใจเย็นนะชัยวาน่าก็ขยันลึกเหลือเกินพี่เทสแล้วก็ขยันเปิดเหลือเกินครับผมแต่ว่าตายไปนะโอเคต้องระวังตัวของเซตนะตอนนี้ผมยังไม่มีตัวของซอนย่าหรือตัวทองนะครับผมเดี๋ยวเขาเข้ามาผมตายได้เลยนะโอเคเราเพื่อนเราไปบวกกันอีกแล้วนะตัวของเซตเดสมาใส่ตัวของเทสเทสยืนนานมากนะช็อตนี้แต่ผมไม่กล้าเข้าจริงๆว่ะผมไม่มีตัวทองผมไม่มี ulti นะไม่ว่าจะเป็นตัวของไทเทแม่หรือตัวของเซตก็เอาผมได้ทั้งนั้นนะแต่ตัวของแม่ไปเอาตัวของโซอี้ทางด้านหลังครับผมมายิงยิงสามนัดแล้วค่อย skill หนึ่งครับนี่แบบนี้นะเพราะมันจะช่วยลด cooldown skill หนึ่งแล้วก็ทำให้เราระเบิด stack ได้ไวนะครับแต่ว่า creep ล่างครับผมอย่าประมาท creep ครับเดี๋ยวเขาตีป้อมแตกนะต้องกลับมากันตรงนี้ก่อนและ T-Rex นะครับผมมาโผล่ทางด้านเลนบนแบบนี้ครับผมยิง Piercing Arrow ต่อไปนะโอเคเพื่อนเราพยายามกันไม่ให้ทีให้เข้าป้อมอยู่นะครับผมแต่ว่าเหมือนจะเสียป้อมอื่นไปนะเพราะว่าเราดันมากันไกลเกินนะแบบทีเฮกวิ่งไปไหนอีกแล้วปวดจริงๆนะแล้วตัวของเซตมาหาผมอีกแล้วโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยมันทอดนะครับผมหมดแล้วหนีหนีหนีอาจจะมาล่อตัวทองเราทั้งนั้นแต่ว่าตัวเองวิ่งหนีเองซะงั้นนะฮะตัวของเซตแต่ว่าก็ประมาทไม่ได้นะอันตรายจริงๆนะพ่อหนุ่มคนนี้ อ่าครับผมเพื่อนเราเปิดกันอีกแล้วนะรอตามครับแล้วตัวของไทวาน่าโดนหลับไปครับผมโอเคจังหวะนี้ยังไงครับผมผมฟรีได้อยู่นี่ไงตัวของไชวาน่าโดนแล้วสาม stack แล้วก็ skill หนึ่งแตกไปอีกหนึ่งตัวตัวของจินนะครับผมเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากครับยิงสามที skill หนึ่งยิงสามที skill หนึ่งนะครับผมตัวของวารัสนะแรงมากๆนะแต่ว่าผมโดนตัวของไทแมฆ่าตายไปแล้วเนื่องจากเขามี skill อมตะอยู่นะครับผมแล้วจังหวะนี้เพื่อนเราบวกกันนับยับยับเลยครับผมโอ้โหยังไงครับ นะครับยังไงเชนมาช้าไปหรือเปล่าเพื่อนโอ้เพื่อนเราตายกันหมดแล้วนะครับผมแล้วเชนมี ulti แต่เชนไม่ยอมก่อหัวเพื่อนมาเมื่อกี้อะไรกันครับเนี่ยท่านผู้ชม แต่ว่าเหมือนจะไหวหรือเปล่าแต่เชนไม่ได้สู้นี่หว่าเชนแค่พยายามจะดีครับผมแต่ว่าหนีไม่ได้ครับโดนตัวของเซตจิ้มแตกไปไม่นะนี่เรากำลังจะแพ้เหรอเนี่ยฝั่งเรามีใครเกิดทันบ้างไหมตัวของเซตกำลังจะจิ้มบ้านแตกแล้ว แต่ว่า minion หมดก่อนครับโอ้ยโอ้ยแต่ minion เซตใหม่กำลังจะมาแล้วตัวของใครเกิดก่อนครับมอร์กาน่ามาครับผมผมก็มาเหมือนกันยังไงครับช็อตนี้ทุกคนพยายามจะมากันบ้านอย่างสุดชีวิตครับฝั่งตรงข้ามกด Tidal Wave หนีไปแล้วนะครับผมมาครับผมตรงไปที่ Elder Dragon นะ fight สุดท้ายของเรานะครับผมถ้าเราได้ Elder เนี่ยเราก็จะไอ้นี่ได้นะเมื่อกี้ตัวของนามิ warp กลับบ้านน่ากลัวมากเลยนะโอเคครับผมถ้าเราได้ตัวของ Elder Dragon ตัวนี้นะน่าจะการันตีชนะเลยนะครับแต่ถ้าเราเสียเนี่ยน่าจะยากครับแต่ตัวของเซตพยายามจะเข้ามาล้วงครับผมจะเข้ามาล้วงอะไรก่อนกด Death Mark แบบนี้ไม่ต้องกดตัวทองหรอกครับผมแต่ว่ามอร์กาน่าเรากัน safe ไว้ก่อนตัวของไทเลแมนมาแต่ช้าไปแล้วครับผมเราจะพยายามจะมาฆ่าผมนะโอเคกดตัวทองยื้อไว้ครับผมยังไงยังไงตายไปครับผมโอเคครับฝั่งตรงข้ามตายอีกสองตัวนะชิบหายแล้วผมวิ่งมาเจอชัยวนาตรงนี้เออใช่เหมือนชัยวนาจะไม่กล้าเข้าผมเหมือนกันนะโอเคครับสวยอยู่ครับช็อตนี้ต้องรีบกลับไปกันบ้านนะตัวของจินนะครับผมกำลังดันอยู่ครับผมไม่มั่นใจว่าเพื่อนเรากันได้หรือเปล่ากลับไป safe ดีกว่านะครับผมแล้วตัวของชัยวนามาครับผมจะไม่ให้กลับใช่ไหมโอเคครับแล้วตัวของจินถอยพอดีนะเมื่อกี้นะอืมนึกว่าจินจะเข้าบ้านแตกนะคือกลัวตัวมอร์กาน่ากันไม่ไหวนะครับแต่ช็อตนี้คือฝั่งตรงข้ามมาตายกันหมดนะแล้วตัวของเซตก็พยายามจะยื้ออยู่ แต่ว่าผมไม่สนใจครับผมมี buff Elder Dragon นะครับช็อตนี้ครับผมมุ่งเน้นไปที่ตัวของ turret อย่างเดียวครับผมจบบ้านให้ได้ครับผมการันตีครับผม first turret นะครับผมอันนี้ไม่ใช่ first turret เดี๋ยวต้องพูดว่า Nexus นี่ครับผมน่าจะชนะนะครับตัวของเซตพยายามจะเข้ามากันแต่ก็กันไม่อยู่เลยครับผม จี จี ดับเบิลยู พี ไปเลยนะครับผมก็ตึงมากๆนะสำหรับเกมนี้ครับผมบวกกันนัวแบบนัวนัวมากๆนะบวกกันมันสุดๆเลยนะครับ โอเคครับผมแล้วก็เป็น เอ็ม วี พี ไปนะตอนนี้ สิบเจ็ด kill เลยนะครับผมจัดได้ว่านัวมากๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ใหม่ของวารัสนะครับผมมาเล่นให้เพื่อนดูแล้วนะสำหรับตัวของวารัสนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ damage ห้าหมื่นสองพัน เลยนะจัดไว้เยอะเอาเรื่องเลยนะครับผมตานี้ ก็ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมก็เดี๋ยวมีโอกาสจะทำให้ดูเรื่อยๆนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย